พนมก่อนกราบคม ประนมแนบเหนือเสียนขอบูชายังคุณ พุทธองค์ผู้ทรงธรรม หลานมาเลิมในวันนี้ไขว่าจีเอื้อนเอ่ยขอสมาต่อเจ้าผู้เนายังถิ่นสถาน องค์ผู้ตาลักบ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกาองค์เทวาอินทร์พรหมผู้เบิ่งแย่งอยู่ถึงฟ้า การแสดงในวันนี้ให้ลำดีเสียงมวล มวลศรัทธาพี่น้องให้ย่อยองส่งเสริม ไปรับใส่กันให้เพิ่ม เติมเติมงานแสดงแย่งทางใดให้ดูดีกว่าคนไทยบ้าน ยามลานออกมาลองให้คนมองดูสง่า กิริยาวาดเบา ให้เกินเจ้ากว่าหมู่คน บารมีให้ลื่นล้น คนย่อยกสรรเสริญเดินทางไปหนใดอยู่เย็นจะมีหอน บัดบาย้ำหลานปอนคนสะอ่อนในทวนทัว ให้คนมัวมืดฝ่ามาหุ้มเบิงหลาน บัดยามล้ำลงหานในแฟนคอยติดตามไปทางใดก็ตามติดอย่าห่างไล่ลาสิน ให้ทวินถึงขาผู้มาลำน้องแอว
มาลึงแตหัวปีแถมหมด
บ่ได้ลำสักเทียม เอาเป็นก่อนรับปีนี้
ส เออเออเออ
ถ้าสิคอยฟังเรื่องชานนท์ผู้เป็นที ลูกชายแม่นาสุรี ฝีมือพ่อสำนันใจน้อยก็เม็ดงา คือจังหางจังกา เอาปูยาไปประหารสิคอยดูผลงานพี่ชานนท์อาย ว่าไปหลายมันเยินลำโดนลายสิแจ้งก่อน ตอนนี้เป่าใส่เตยลูกมาปอน ยาวใส่กัน เอ่ยเฮามา เตย
ค่ะน้องตายค่ะ ขอลำก่อนที่ สิทำการแสดงในฤดูกาลนี้นะคะ เรื่องแรงบุญนะคะ ปลายปากกากำลงหาวเจ้าใส บ่มีถอย